ไปเรื่อย
ยังงงอยู่อะไรวะ
ไปเรื่อยๆแล้ว
มันกลัวนี้เปล่าปิ๊ง ทำใหม่ดิ แบบด้วยมันกลัวนี้
อ๋อ
โอ้โห โอ้น่าสงสาร โอ้ยปิ๊ง โอ้โห หนูว่าแล้วมันต้องกลัว
เดี๋ยวย่าตีเนาะเดี๋ยวย่าตีเนาะ
หนูว่าแล้วมันต้องกลัวอะไรสักอย่าง ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว
โอ้หลับหลับหลับไหน
แหละ
ใหญ่แล้วเดี๋ยวมันเป็นมันโยก
โอ้ โอ้
ขั้นต้นเลยขั้นเทพ เดี๋ยวจะเข้าตรงนี้ก็โดนอยู่
เนี่ย
ทำหน้า
ว้าว มานี่เลยมานี่เลย
มันเจ็บก้นแล้วน่ะ
นั่นไงจริง
หนูถอยหลังอย่างเดียวเลยลูก อ้า มันเหมือนต่ำเนาะ
ได้เหยียบกันนั่น
มันจะไปที่ศาลเนี่ย
ให้มันยืนขึ้นเหยียบกันแล้วดิ